สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปอนก็จะมาพูดถึงข้อห้าม อ่ากฎต้องห้ามเวลาเราไลฟ์ใน Shopee นะคะ ว่าจะมีกฎอะไรบ้าง หลักๆก็คือแบ่งเป็นสองหัวข้อใหญ่นะคะ ทุกคนที่แบบมีกฎรุนแรงมากๆเลย อ่าหัวข้อแรกนะคะ จะอยู่ในหมวดอ่าของความรุนแรง ลามกอนาจารหรือว่าสินค้าผิดกฎหมายอะไรประมาณเนี้ยพวกอ่า ความรุนแรงก็อาจจะเป็นพวกปืน พวกอาวุธ มีดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ห้ามเอามาโชว์ในไลฟ์เด็ดขาดนะคะ แล้วก็เรื่องอันอ่าลามกอนาจารนะคะ ห้ามพูดส่อไปในทางลามก หรือว่าแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะคะ อาจจะโดนระงับไลฟ์ได้นะ แล้วก็ข้อสามก็คือเรื่องอ่าสินค้าผิดกฎหมายนะคะ อย่างเช่นมันจะมีสินค้าต้องห้ามใน Shopee อะไรอย่างเงี้ย คือเราห้ามขายนะคะ โอเค แล้วก็ส่วนอ่าหัวข้อที่สองนะคะ ในการไลฟ์นะ ก็คืออ่าห้ามไลฟ์แบบ ไม่มีการเคลื่อนไหวนานๆนะคะ ก็คือสมมติว่าเราตั้งกล้องขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกคนแล้วเราไม่เคลื่อนไหวเลยประมาณสามนาทีนะคะ อย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์โดนลงโทษได้นะคะ ส่วนอันที่สองก็คืออ่าห้ามขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์อย่างจะอาจจะเป็นพวกแบรนด์ต่างๆ Gucci Chanel นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ห้ามขาย ถ้าเราไม่ใช่ร้านที่อ่าได้รับการเป็นตัวแทนแบบถูกต้องตามกฎหมายอะไรประมาณนี้
อ่ะ อันนี้คือมันจะมีระบบตรวจนะครับคือไม่ใช่มีคนมานั่งดูนะคือมีระบบตรวจเพราะว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่ง
นะคะ
ที่เคยเอาต่างหูแล้วมันเป็นต่างหูก๊อปชาแนลอ่ะ
เออใช่
อืมแค่วางไว้เฉยๆอะ ระบบตรวจแล้วก็
ไม่ ไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
ไม่ถึงหนึ่งนาทีระบบตรวจก็มีมีการทำผิดนู่นนี่นั่นแล้วไลฟ์ก็หายไปเลยก็คือจบไลฟ์เฉยเลย
ใช่ ใช่ คือ คือกฎเวลาเราทำผิดไลฟ์นะคะ อันดับแรกเขาจะแจ้งเตือนที่หน้าจอเราก่อนว่าเราละเมิด อ่า เราละเมิดกฎอยู่นะ ประมาณนี้ให้เรารีบเอาสินค้าออกนะคะ แต่ถ้าเรายังละเมิดอยู่ เรายังทำอยู่ เราจะโดนระงับไลฟ์นะคะ
อ่าตอนนั้นคือวางไว้เฉย
ก็คือ ใช่ ครั้งแรกก็คือเตือนก่อนนะคะ เตือนก่อน อ่า ระงับไลฟ์ แล้วก็ยึดปุ่มสามวันนะคะ แล้วถ้าเรายังทำผิดแบบเดิมอีกก็คือยึดปุ่มถาวรนะคะ ทำให้ไม่สามารถไลฟ์ใน Account นั้นได้อีกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับเรื่องที่ อ่า สาวๆที่ขายผ้าควรรู้นะคะ ชุดว่ายน้ำไม่สามารถขายมือสองใน Shopee ได้นะคะ เพราะว่า อ่า Shopee ให้ความรู้สึกที่แบบว่า คือมันแนบเนื้อแนบร่างกายมากเกินไป อาจจะไม่ถูก อ่า สุขาลักษณ์ อ่า สุขาลักษณ์อนามัยอะไรเขาพูดว่าไง
ๆสุขลักษณะ
เออ เออ ประมาณนั้นนะคะทุกคน อันนี้คือต้องห้ามหลายคนตกม้าตาย เสื้อผ้ามือสองอะไรขายได้ปกติยกเว้นชุดว่ายน้ำประมาณนี้นะคะ โอเค
แล้วก็ถ้าเกิดทำผิดก็โดนนู่นนี่นั่นก็ไปแล้วเนาะก็คือโดน
อ่ะ ใช่ใช่ทำผิดก็โดน
โดนระงับนะครับอันสูงสุดก็คือโดนระงับ
อืม
account นะฮะ
ใช่ แต่ว่าคือก่อนที่เราจะโดนระงับอะเขาจะแจ้งเตือนเราก่อนอ่ะไม่ใช่อยู่ดีมาระงับเลย
มันจะมีแจ้งเตือนก่อนอืม
อย่างนั้นไม่ใช่นะคะ
อืมถ้าเกิดก็ไม่รู้โดนผิดไปก็ไม่เป็นไรแต่ก็
เรายังมีโอกาสแก้ตัวอยู่พูดอย่างนี้ดีกว่าอ่ะ
ก็ถ้าเกิด อ่า ก็คืออย่าอย่าผิดซ้ำนะฮะถือว่า
อืม
Shopee มันจะมีขั้นขั้นของมันนะครับว่าแบบเตือนเสร็จปุ๊บอ่าครั้งต่อไปยังผิดอีกก็โดนนะครับโดนยึดสามวันแล้วก็
อืม
โดนยึดถาวรโดนระงับอะไรประมาณนี้นะ
อืม
อืมตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ
ใช่ โอเค แต่ถ้าเราขายสินค้าทั่วไป พวกแบรนด์แบบไม่ได้ดังมาก ลิขสิทธิ์ไม่แรงอะไรเงี้ย ทุกคนก็สามารถแบบขายได้สบายๆนะคะ
อ่า
โอเค
โอเค
คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ